แล้วครับนะครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สุผู้สุคน FC ทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR CHANNEL เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดมานำเสนอนะครับ จากที่บ่ได้ พ้อกันหลายมื้อนะบ่ได้ลงคลิปจักเทื่อครับช่วงนี้งานเกษียณหลาย <laughs> จัดหนักจัดเต็มกันนิดนึงครับผม มื้อนี้มีเมนูหยังมานำเสนอนั่นมาเบิ่งกันเลย ครับนี่เป็นเมนูที่ว่าหากินยากนะครับแล้วก็ราคาแพงนะครับ เมนูที่ว่า บ่ได้กินง่ายๆนะครับ เอาง่ายๆก็เอาบ่ได้เนาะนี่คือจะเป็นตัวต่อนะครับ ตัวต้น ตัวอ่อนของต่อนะครับ ตัวต่อนี่ครับที่เป็นลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับตัวหนอนนะสำหรับท่านใดที่ ย่านที่จักใดก็กดข้ามคลิปไปก่อนก็ได้ครับ หรือว่าเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะ <laughs> นี่ครับจะเป็นตัวต่อจังซี่นะตัวต่อตัวอ่อนมันนะครับเนี่ย นี่จะเป็นพวกอ่อน อ่อนคักเลยนี่ นะที่ได้มานี่ครับนี่เสี่ยบูนะครับมาให้ครับ น้องจัมโบ้นะครับน้องในหมู่บ้านตลาดไส้นี่แหละครับผมเพิ่นเอามาให้นะว่าพี่ต้นอยากถ่ายคลิปนะก็เลยจัดให้ ถ้วยหนึงแน่ก็ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเครื่องที่เตรียมไว้ก็ผักที่ต้องใส่ก็ประมาณนี้ครับมื้อนี้ว่าสิมา คือน้ำลาย มื้อนี้ว่าสิมา ลาบต่อครับผมนี่เดี๋ยวเราไปลวกก่อนเนาะพี่น้อง เดือดแล้วเนาะน้ำนี่ใส่ลงไปเลยครับ ยั่วยั่วยั่ว ลวกจะข้าวหนึ่งนะพี่น้องเนาะเพราะว่าใส่ตู้เย็นไว้แน่ จักข้าวหนึ่งนี่แหละ ก็ กรองออกนะครับ โอ้ โอเคปล่อยไว้ให้เย็นก่อนบัดนี้ นะระวังรอให้เย็นจักหน่อยเดี๋ยว นี่ครับเป็นตัวอ่อนมันนะครับนี่กล่องบ่โฟกัสบ่ซูม นี่ครับเราลองมาซิมไปเบิ่ง นี่มันสิมันๆนะครับมันแบบ นุ่มลึก กินง่ายแห้งนะมาที่นี่เรามาก้อยกันเลยครับบัดนี้ ว่าผิดนะครับมาลาบมาลาบมาลาบจะก้อยที่ลาบเนาะเฮาสิใส่น้ำต้มนี่ลงไปจักหน่อยหนึ่งนี่เราต้ม ลวกมันลงหั่นนี่แหละนี่ใส่ลงไปจักหน่อยหนึ่งเอาเจาะเอาเจาะพี่น้อง ใส่พริกลงไปเลยนี่ สอง ดอก ผงนัวนะครับนี่ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง ปลาแดกจักหน่อยบ่ฮะ ปลาแดกครับจักหน่อย ข้าวคั่วนี่ แซ่บๆกันเลยนะครับ ใส่บักนาวจักหน่อย หอมรวม เนี่ยสุดยอดครับนี่ หาตอนมาพอเลยผักหลายโพด นะ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วครับนะ คันว่าผิดพลาดประการใดนี่ยังใดเฮ็ดบ่ถูกสูตรไผสูตรเขาสูตรเรานี่ก็ขออภัยเด้อพี่น้องอันนี้สูตรเขาเจ้าเอง นัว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  ไปชิมเบิ่งดอยทีมงานซิมครับมื้อนี้ครับบ่ได้ซิมเองนะครับ มาแล้วครับเดี๋ยวไปหาทีมงานที่จะ เขาจะให้ซิมก่อนพี่น้องมื้อนี้มาเดินทางไกลมาจากใดก็
ระยองครับ
นี่มาจากระยองครับนี่น้องเน่งนะครับว่าสวัสดีกันหน่อย
ครับ
อันนี้ บักขี้โพใหญ่ครับน้องชายผมครับ นะ มาที่นี่ใหญ่สองคนนี่ซิมเด้อบัดอันนี้คนนี้น้องเน่งนี่ท่านได้เคยซิมครับนี่เอาเชิญเอา วันนี้ก็มีหลายรูปแบบนะครับ เอาไอ้อ้วนกินก่อนเอา บ้านก็สีหกแน่จังหน่อยเด้อพี่น้อง นี่เป็นจังได๋ได้ซิมก่อนนี่เบ้าหนิง มับ
อืม
มันบ่
มันๆครับ
เออ
มัน
มันเนาะอันนี้เด้ ครับ แซ่บ
อร่อย
ใส่ข่อยซิมเบิ่งกันนะ นี่พี่น้อง
มัน
แซ่บ
โอ้เนี่ยมันจะมาโลกิโลละ
โลละ500เฮ็ดไอ้
ใช่ไหมวะ
แกมาแล้ว คำนะเอ้า พี่น้องเบิ่งนะเอ้า
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว ร้อยแม่เลยเอาอีกหน่อยวันหนึ่ง
นะครับ
อ๋อทำไหม เออมีอันอ่อนมันน่ะ
เอาเต็มๆเลยครับ
มันดี
เอาเต็มๆเลยนะ
ปลาแดกน้อยโพดว่าพี่ว่า
อืม
ดีเหรอฮะเนื้อเค็ม
บ่มีผักแก้มเนาะบ่ได้
อืม
เอาละ กับแก้มอย่างดีกับข้าวก็สั้นเลิศครับพี่น้องครับ
มันครับ
มันนัวนัวเล็กเพราะว่าผมนัวใส่หลายนะ อ่ะ โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็แซ่บๆนัวๆแบบ ยั่วๆกันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจนว่ากินจนเบิดนะก็ได้พอดีของดีมีหน่อยต้องแบ่งกันกินนะครับพี่น้องครับนะ โอเคครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับโอลินขึ้นรัวๆเนาะพี่เนาะ สำหรับที่นี่ไปก็แล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ